สวัสดีครับพบกับช่องลุงต้อม channel ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมครับ วันนี้เด็กๆเยอะ ไป เข้าไปดูข้างในกันครับ ตอนแรกก็ซื้อตั๋วก่อนผู้ใหญ่30เด็ก20แต่พอดีผมมีบัตรฟรี โอ้นี่ก็เป็นปลา ชะโด ปลาชะโด โลกของปลาแม่น้ำโขง ไปเข้าไปดูข้างในกันครับ นี่ก็เป็นปลา อะไรเนี่ย ปลาไหลหรือเปล่าเนี่ย ไปเดินข้างหน้ากันครับ
แต่มาในตัวนี้กินได้หมด ในพิพิธภัณฑ์นี้กินได้หมดเพราะว่ามาน้ำจืดในพิพิธภัณฑ์นี้ กินได้หมด
วันนี้คนเยอะมาก โอ้ปลา เห็นไหมเนี่ยปลาอะไรเนี่ย ของ นี่ปลากดแก้ว โอ้ มีปลาเยอะครับ ข้างในค่อนข้างอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับวันนี้เด็กๆเยอะมาก โอ้ ปลาแม่น้ำโขง
ทำให้พวกเขามรสุมลุ่มแม่น้ำโขงทำให้ระดับน้ำในสาขาของแม่น้ำ เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ระหว่างหน้าฝนและหน้าแล้ง ในช่วงหน้าแล้งการเพาะปลูกขยายออกไปที่พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำรวมทั้งสันทรายและเขาเล็กเขาน้อย ที่ขุดขึ้นมาเมื่อหน้าฝนลดลง โดย
โอ้ นี่ก็เป็นปลาแห่ทอง โอ้ยร้อน
สมุนไพรต่างๆและผักอื่นๆอย่าง
มันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ปลาหายาก และปลาใกล้สูญพันธุ์ในแม่น้ำโขงนะครับที่แห่งนี้ โอ้สุดยอดมาก มีปลา หลากหลายพันธุ์ ที่หายากนะครับ นี่เป็นปลากาดำ สวยงามครับสวยงาม ปลายี่สก ปลาขาวดำโอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ เข้าไปดูข้างในกันครับ ไปเข้าไปดูข้างในต่อครับ วิถีชุมชนริมแม่น้ำโขง ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ว่าไงพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มว่าไง มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ตัวเบลเลอร์ เป็นปลาฉลามนี่นะ เฮ้ยตัวนี้ยิ่งใหญ่ <laughs> ไปไหนไปไหน ไปแล้ว นี่อยู่ฝั่งทางนี้ ไปดูข้างนอกก่อนดีกว่า โอ้ย ร้อน ตรงนี้เป็นทางไหนเนี่ย ห้ามจับตู้ปลา หมดละ โอ้ ใหญ่มาก ไปเราออกดีกว่า กลับละ ไปดูปลาใหญ่อีกแป๊บนึงแล้วก็กลับ โอ้มีคนเลย ลูกๆหลานๆไปใส่เบิดแล้ววะ นำหาลูกหลานวะ ลูกหลานไปใส่เบิดแล้ว โอ้ย ร้อน คนเยอะมาก <laughs> ปลาทำไมมันนิ่งจังวะ เออ ปลาเขาดำ